กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพูดถึงเรื่องราวคราวคราวเงียบหายไป 2-3 ปี นึกว่าไปได้ดีโทษสีน้องมาขายตัวแฮไม่ใช่นั้นพี่ยิ่งยงนะครับนะเรื่องราวข่าวดีนะครับที่ผมจะพูดในคลิปนี้ก็คือเรื่องราวของการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับนักโทษถือว่าเป็นโอกาสดีที่ผมจะนำเรื่องราวภายในเรือนจำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับทางกรมราชทัณฑ์ได้มีประกาศออกมาให้ทางเรือนจำคัดเลือกนักโทษที่เข้าหลักเกณฑ์ที่จะไปทำงานในโครงการสร้างงานสร้างอาชีพโครงการนี้คือการเอานักโทษเอาผู้ต้องขังออกมาทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมมีรายได้จากการทำงานทำให้นักโทษได้ปรับตัวปรับใจเข้ากับสังคมภายนอกและที่สำคัญนักโทษยังได้ออกมาใช้ชีวิตข้างนอกเฉกเช่นคนปกติถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆอยากจะนำเรื่องราวนี้มากราบเรียนให้เพื่อนๆที่เป็นญาตินักโทษหรือเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังได้เข้าใจถึงเรื่องราวนี้เพราะมันคือการเปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังที่มีความประพฤติดีที่ไม่เกเรได้ออกมาใช้ชีวิตข้างนอกสำหรับนักโทษที่จะออกมาทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมใช่ว่าทุกคนจะได้ออกมาครับเพื่อนๆมันมีกฎระเบียบมันมีกฎกติกาอยู่สำหรับคลิปนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องของกฎกติกาเรื่องของคุณสมบัตินักโทษที่จะออกมาทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมว่ามีอะไรบ้างมาฟังไปพร้อมๆกันเพื่อนๆจะได้เข้าใจมาฟังกันเลยครับผมสำหรับคุณสมบัติของนักโทษที่จะได้เข้าร่วมโครงการ 1 เป็นนักโทษชั้นกลางขึ้นไปอันนี้ถือว่าเปิดกว้างมากๆเปิดกว้างสุดๆรับตั้งแต่ชั้นกลางขึ้นไป 2เป็นนักโทษซ้ำซากได้ครับเพื่อนๆแต่ต้องซ้ำซากไม่เกิน2รอบรอบ3รอบ4แบบนี้ไม่เอานะครับ3นะครับต้องไม่มีโทษกักขังหรือว่ามีค่าปรับติดตัวสำหรับใครก็แล้วแต่นะครับที่ศาลตัดสินมา4ปี5ปีแล้วยังมีค่าปรับ 10,000 20,000 200,000 300,000 ติดตัวอยู่ยังไม่หายไปแบบนี้ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้และนอกจากนี้ห้ามมีคดีอายัดห้ามอยู่ในระหว่างการต่อสู้คดีอื่นบางคนมีคดีหลายคดีครับต่างกรรมต่างวาระบางคนตัดสินมาแล้วคดีหนึ่งแต่ยังต่อสู้อีกหลายๆคดีแบบนี้ถือว่ายังไม่เป็นที่สิ้นสุดยังไม่จบขบวนการยุติธรรมตรงนี้เขาก็ไม่เอาออกมา4นะครับต้องติดคุกมาแล้ว1ใน3และถ้าเป็นนักโทษตลอดชีวิตต้องติดคุกมาไม่น้อยกว่า10ปีคำว่าติดคุกมาแล้ว1ใน3หมายความว่ายังไงถ้าสมมุติคุณโทษ3ปีคุณก็ต้องติดคุกมาแล้ว1ปีขึ้นไป โทษ 6 ปีก็ต้องติดคุกมาแล้ว 2 ปีขึ้นไปนี่คือคำว่าติดคุกมาแล้ว 1 ใน 3 ถ้าโทษตลอดชีวิตต้องเกิน 10 ปีขึ้นไปสำหรับนักโทษที่ถูกศาลตัดสินตลอดชีวิตนี่คือกฎกติกาข้อที่ 4 5 นะครับเหลือโทษไม่ต่ำกว่า 1 ปีแต่ต้องไม่เกิน 5 ปีความหมายก็คือว่าเขาจะไม่เอาคนโทษ 3 เดือน 6 เดือน 8 เดือนออกมาครับเพื่อนๆมันเสียโอกาสคนอื่นเพราะว่าคุณก็จะกำลังพ้นโทษ 3 เดือน 6 เดือนแป๊บเดียวก็ได้ออกเขาจะเอาคนที่โทษเหลือไม่น้อยกว่า 1 ปีขึ้นไปแต่โทษสูงสุดที่เหลือก็ต้องไม่เกิน 5 ปีเช่นเดียวกันโทษเหลือ 7 ปี 8 ปีอันนี้เขาไม่เอาออกมา 6 นะครับต้องเป็นนักโทษที่ไม่กระทำผิดกฎระเบียบภายในระยะเวลา 6 เดือนก่อนหน้าที่จะมีโครงการพูดง่ายๆก็คือไม่เคยถูกแทงเรื่องไม่เคยถูกลงโทษไม่เคยถูกขังเดี่ยวขังซอยไม่เคยถูกเอาไปฝึกในแดนพฤติกรรมถ้าเข้าลักษณะแบบนี้เขาก็เอาออกมา 7 นะครับต้องเป็นนักโทษที่มีอายุไม่เกิน 50 ปีไม่เป็นโรคร้ายแรงและร่างกายไม่เป็นอุปสรรคในการทำงานนั่งวินแชร์ขาลีบแขนลีบลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นอุปสรรคในการทำงานเขาก็ไม่เอาออกมานี่ก็คือข้อกำหนดกฎเกณฑ์นะครับที่ทางกรมราชทัณฑ์เขาตั้งขึ้นมาเพื่อให้ทางเรือนจำเนี่ยไปคัดตัวนักโทษมาไปหานักโทษมาถ้าเข้าหลักเกณฑ์แบบนี้คุณก็จะได้อบรมคุณก็จะได้ออกมาทำงานในภาคอุตสาหกรรมในโรงงานอุตสาหกรรมทีนี้นะครับเรามาฟังข้อห้ามข้อกำหนดที่ห้ามเอานักโทษเหล่านี้มาทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมมันมีคดีต้องห้ามที่เขาห้ามเอาออกมาเลยมีคดีอะไรบ้างมาฟังกันครับผม 1 คดีเกี่ยวกับความมั่นคงอังยี่ซ่องโจรเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ลักษณะแบบนี้ไม่เอาออกมา 2 คดีก่อการร้าย 3 คดีทุจริตในขณะที่รับราชการ 4 คดีเกี่ยวกับเพศครับข่มขืนอนาจารล่อลวงลักษณะแบบนี้ไม่เอาออกมา 5 ความผิดในขณะที่เป็นพระนุ่งเหลืองห่มเหลืองอยู่แล้วไปกระทำความผิดลักษณะแบบนี้เขาไม่เอาออกมา 6 ความผิดเกี่ยวกับชีวิตและร่างกายนะครับทำร้ายร่างกายฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนลักษณะแบบนี้เขาไม่เอาออกมา 7 ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์สินนะครับชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์วิ่งราวทรัพย์ลักษณะแบบนี้เขาไม่เอาออกมา 8 ความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์นะครับเป็นแม่เล้าเป็นธุระจัดหาแบบนี้เขาไม่เอาออกมา 9 ความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดแต่มันมีเงื่อนไขครับเพื่อนๆถ้าเป็นยาบ้าต้องไม่เกิน 10,000 เม็ดถ้าเกิน 10,000 เม็ดขึ้นไปเขาไม่เอาออกมาถ้าเป็นยาไอซ์ต้องไม่เกิน200 กรัมหรือว่า 200G นั่นเองถ้าเกินนี้เขาไม่เอาออกมาเท่าที่ผมเคยเห็นเคยสัมผัสอันนี้คือเห็นด้วยตัวเองเห็นด้วยตา ไม่ได้เห็นด้วยยายแฮะไม่ใช่นะครับ เห็นจะเห็นตัวเป็นๆคนที่ออกมาอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมที่เป็นนักโทษที่ออกมาจากเรือนจำส่วนมากเป็นคดีเกี่ยวกับยาเสพติดเกือบ 100% เลยเพราะว่ามันมีหลักเกณฑ์กำหนดเกี่ยวกับปริมาณยาบางคนโดนจับ 4,000 เม็ด 5,000 เม็ดก็ได้ออกมาโทษ 5 ปี 10 ปีบางคนโดนจับไอซ์ 50G 30G ก็ได้ออกมาโทษ 20 ปี 30 ปีอันนี้คือผมเห็นมาแล้วนะครับอยู่แถวสมุทรสาครใส่กำไลข้อเท้า EM เดินกันให้พึบพับนี่ไม่ใช่เรื่องโกหกนี่ไม่ใช่เรื่องหลอกลวงครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆในปัจจุบันนี้ทีนี้นะผมจะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อกำหนดของผู้ที่จะออกมาใช้ชีวิตข้างนอกเรือนจำใช้ชีวิตในโรงงานอุตสาหกรรม 1 ต้องได้รับความยินยอมจากผู้อุปการะส่วนมากก็จะเป็นพ่อแม่นะครับพ่อแม่ก็ต้องเซ็นยินยอมนะครับให้ลูกออกมาทำงานข้างนอกไม่ใช่ว่าลูกอยากออกมาแต่พ่อแม่ไม่ให้ออกมาผู้อุปการะไม่ให้ออกมาแบบนี้ก็ออกมาไม่ได้นะครับต้องมีการเซ็นยินยอมจากผู้อุปการะ 2นะครับต้องใส่กำไลข้อเท้า EM ตลอดเวลาในขณะที่ออกมาทำงานข้างนอกถือว่าเป็นกฎกติกาเบสิกพื้นฐานคุณต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของกรมคุมประพฤติอยู่ภายใต้การดูแลของเจ้าหน้าที่เรือนจำเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เขาจะมีการมาตรวจเยี่ยมเสมอนะครับเท่าที่ผมเคยเห็นมาประมาณเดือนละ2 ครั้งเป็นอย่างต่ำมีการมาตรวจเยี่ยวมีการมาสัมภาษณ์มีการมาพูดคุยปรับทัศนคติปรับความเข้าใจมีปัญหาตรงไหนติดขัดตรงไหนเราก็สามารถบอกกับเจ้าหน้าที่ของทางเรือนจำที่มาตรวจเยี่ยมได้เขาก็จะไปติดต่อนายจ้างไปแก้ไขปัญหาให้ 3นะครับต้องทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมที่กำหนดจนกว่าจะครบกำหนดโทษนี่คือข้อสำคัญเลยนะครับไม่ใช่ว่าออกมาอยู่ได้ 2-3 เดือนอยากย้ายโรงงานก็ย้ายได้ไม่ได้นะครับคุณออกมาอยู่โรงงานไหนคุณก็ต้องอยู่โรงงานนั้นจนกว่าจะครบกำหนดโทษ 4นะครับต้องอาศัยอยู่ในที่พักที่ทางโรงงานจัดให้อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อสำคัญไม่ใช่ว่าออกมาอยากไปอยู่ตรงไหนก็ได้นะเพราะว่าตามเงื่อนไขแล้วนะครับคุณต้องอยู่ภายใต้การดูแลของโรงงานอยู่ภายใต้การควบคุมของโรงงานอีกชั้นหนึ่งถือว่าเป็นการทำงานร่วมกันของโรงงานแล้วก็ทางเรือนจำทางราชทัณฑ์เป็นการผนึกกำลังกันนะเพื่อสร้างสรรค์คนดีให้ออกมาสู่สังคมนั่นเองนี่ก็คือกฎกติกานะครับแบบคร่าวๆที่ผมนำมาสรุปให้เพื่อนๆฟังหวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆฟังไปแล้วจะเข้าใจนะครับถึงรายละเอียดบางคนมีญาติมีพี่มีน้องติดอยู่ในเรือนจำก็ถือว่าเป็นความหวังอีกหนึ่งรูปแบบแล้วกันนะที่กรมราชทัณฑ์มีให้ สุดท้ายนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง A LO TEST ขอบคุณครับผม